ลูกไปหยับขาเห็ดเพิ่น
อะไรลูกอะไร
แม่มึงนี่
โอ้เห็ดอันนั้น
อันมันมีแต่เห็ดแกบ
เออเออเออจับแป้ว
เลขออกอะไรหวยออกอะไร
นี่หอดปลาพร้อม
มึงมึงเขาสิเบิ่งเห็ด
เอา
เออเจ็บบ่เจ็บบ่ถามกันน่ะ
อัน มีแต่เห็ดแกบ
มันบ่แม่นแนวกินนี่ลูกหลานมันแล้วก็บ่แม่นแนวใบแห้งลูกคำแท้
แล้ว จมูกนี่ยังคือเป็นแดง
โอ้ยปีกไฟแม่ลุ้น
นะ
โอ้ยปีกโขกมาลงโคตร
โอ้ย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 เห็ดเห็ดเห็ด
ได้ผู้ละตาป่ะนะ หลานเด็ก
ๆเห็ดยัง
โอ้ยปีกไฟมือเสาเขาออกมามันโค
จ้า เห็ดไหมลูกเห็ดเห็ด
เออเขาแต่เสา
อัน
ของ
อืม สวยไหมสวยไหม
เฮ็ดทางคน
เด็กนี่ล่ะ
สวยบอกดิสวย
ไอ้เจ็ดถุงกับว่าหน่อยเด้อน่ะ
เออไอเห็ดถุงละห้าสิบบาท
ถุงจักบาทนี่ ถุงละห้าสิบพี่น้องมึงเนี่ย
เออถุงใหญ่อยู่
สวยไหมลูกสวยไหม
นี่ผู้ใดอยากกินแกงเห็ดบ่แม่มึงเนี่ยมียาแตน
สวย เอา
ย่าแตนย่าแตนเห็นบ่นี่
อืม
ย่าแตนโอนเงินมาด่วน
ไอ้ต้อขาว
ลูกดมตัว
<laughs>
เอ้ยหลงเฮ็ด
ดมเห็ด
โอ้ยมันเป็นแนวดมลูกหลาครับแพง นาแดง
อืม
เออ เห็ดสู้เห็ดเห็ด
หนึ่ง เห็ดแกบเห็ดนาแหละ
อ๋อเห็ดไปแต่ซุปแม่โอ้โอ้ลูกไปเห็นกรอบย่าง
คันคันว่าอย่างนี้เห็ดก้อนห้าไปมันก็ทัน
บ่ต้องแม่โอ้ย
เห็ดมาใส่ก็ได้ ได้ละได้ได้เจ็ดถุง
จ้าโอดเลยเอาเอา บัดนี้จ้าคนก่อนนี่นี่
เออ
เพื่อน อุ้ยจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน
กูยิกหมดแล้ว
ทางคนมันมี
จ้าก่อน จ้าก่อนจ้า
พักอันนั้นนะ
จ้าเบาๆสิลูกจ้าเบาๆค่ะ
บังคับบังคับ เออมามา
เบา
บังคับจริงจริงคักคัก
เห็ดต้องเห็นอะไร ชิเตละเต็น
จ้า
มันยังยันสามถุงไอ้พนันไอ้จะแบ่งมาให้
ตัว ให้ตัวบ่รับโทรศัพท์เจ้าได้ยินเสียงโทรศัพท์เรียนไป จับโทรศัพท์รับรถ
รับเองได้สิ
เอาวะนี่ลูกเอาวะ
เออ
เอาไปทำอะไรลูก
เอาแบบแย่แย่แย่ไปเอาไปยัง
บ้านนั่น อยู่พูน
เอาไปยัง
เอาตื้นนะ
อันนี้พักออบแอบ
เออ
เอาเป็นจริงๆ
เออพักออบแอบ
เอาเรื่องอะไรเอาสิห้อง
จ้า เออ
หมูว่า
เร็วมาเงินก่อนเงินใส่ปะมาย้ายก่อน ล่างไว้ล่างไว้พอทีเธอพอที
ไปอีกว่าวันนี้
ไปอยู่พอที่เห็ดกอมันหลาย
เจ้าเห็นกระเป๋าเงินข่อยบ่
ไปกลางวันเนาะ
โอ้นั่นอยู่ในกระเป๋าอ่ะอยู่เตียงคุณแม่
ห่าน ห่านเห็ดกอมันออก
อืม
คันว่าหัน
เออเออ
นั่นไอ้เดี๋ยวมาเราคันว่านั่นไอ้เห็ดเอามันหนึ่งไว้ใช่ไหมเขาจะซุป สิไปย้ำไหน
นี่นี่เห็ดกอมัน
เออเห็ดกอมันนี้
เฮ็ดเอาหัว
ท่านออกแย้มือแรงนี่ล่ะค่ำๆแดดอ่อนๆไป
อยู่
ไอ้รุ่นเฮ็ดเอาเพิ่นบอกว่ายายดีเอาจักสองเอา
นี่ล่ะ หนึ่ง สอง
จ้าเอาสะไม่
จักขวดเดียวเด้อ
เมื่อเดี๋ยวนี้นี่เงินแม่เมิดอีหลีได้นี่
นี่นี่อะไรเนี่ยหนู
สาม
หนูทำอะไรเนี่ย
สี่หนึ่งสองสามสี่ บอบอบอต้องมานับน้ำเฮ็ดหยังกับว่าต้องมาเฮ็ดน้ำหรอกนั่งอยู่ซื่อๆก็ได้
เสียงดังจังเลย
เด็กน้อย
อะครูใส่ใส่
โอ้สิให้ ยายย้ายหมดสตินี่ ในกระเป๋านี่
แตนมีเห็ดมันมาแล้ว
อ้าวยายเขาเลยคอยพักไทย
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
เอา หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่เล่นลูกเดี๋ยวเดี๋ยวยายยายบอก
ห้าแล้ว หก
บ่เอาน้ำเยอะ
เดี๋ยวมันจะ
ฮะ
จ้าเพราะว่ามันมันเล่นไม่ได้มันจะพัง
บ่เอาน้ำก่อน
แอนตัน
รู้ไหม มันจะพังจ้าได้เอ๊ะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า